จุกา แมวบองปูนเรื่องเรื่องนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารัก ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็ มาพบมาพ้อกันกับผมนะครับแดงเพลินช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนะก็ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ทุกคนก็เป็นวันหยุดซึ่งก็อยู่บ้านนะครับ ทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนทุกทุกท่านนะครับ มากินนะครับเป็นหอยลายนะครับนะหอยลายผัดฉ่านะครับ ซึ่งปกติหอยลายเวลาเราผัดนะครับ เราจะ ผัดแบบ เขาเรียกว่า ผัดแบบไม่แกะฝาหรือว่าไม่แกะเปลือกมันออกเนาะแต่วันนี้นะครับเป็นหอยลายผัดฉ่าที่แบบแกะแล้วนะครับทุกคนแกะเรียบร้อยแล้วนะครับนะแกะเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาผัดนะครับ ทุกคนนะ ผัดฉ่าแล้วใส่พริกเผ็ดๆนะครับ ทุกคนโอ้น่ากินน่าทานนะครับ ทุกคนหอมนะครับนะแล้วก็วันนี้ก็มีเป็นอันนี้ด้วยนะครับ ทุกคนเป็นแกงไตปลาของคุณยายนะครับเนี่ยทุกคนนี่ คุณยายทำแกงไตปลานะครับ แล้วก็แกงไตปลาของคุณยายจะเป็นสูตรทางใต้โดยเฉพาะเลย คือจะไม่ใส่มะเขือไม่ใส่ไม่ใส่หน่อไม้นะครับ ทุกคนนะ ใส่แค่ไตปลาแล้วก็ใส่ปลาทูนะครับ ทุกคนกลิ่นหอมนะครับ เผ็ดๆนะครับ ใส่พริกแบบอืมสไตล์พริกแกงใต้นะครับ เผ็ด แซ่บๆจวดๆนะครับ ทุกคนโอ้ แล้วก็มีผักนะครับ ทุกคนวันนี้ก็เป็นผักอันนี้นะครับ เป็นผักยอดมะระนะครับนะยอดมะระนะฮะ นี่นะครับ ทุกคนนี่ ยอดมะระขมๆนะเขาบอกว่าขมเป็นยานะครับ ทุกคน <laughs> ก็กินขมหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้วก็มีเป็นผัก ผักบุ้งนะครับ ทุกคนนะบำรุงสายตาหน่อยแล้วก็มีผักขาหรือว่าผักชะอมนะครับนะแล้วก็มีแตงกวาด้วยนะครับ ทุกคนนะ แซ่บๆจวดๆนะครับ คือเก่านะครับ ทุกคนนะ มาเด้อทุกคนมาแซ่บมาจวดกับผมนะวันนี้ก็ทานกับแม่บ้านหรือว่ากินกับแม่บ้านสองคนเช่นเคยนะครับ ทุกคนนะวันนี้มีข้าวสวยด้วยนะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับนะ โอเคนะครับ ทุกคนก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดนะก็ถามข่าวถามคราวนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหมครับ ทุกคน นะก็ ขอให้ทุกคนสบายดีนะครับ ทุกคนนะมากินข้าวกันก่อนนะครับ ทานข้าวกันก่อนนะครับทุกคนมามามาเลย นะแกงไตปลาก่อนเลยนะครับนะ อืม อร่อยครับทุกคน แซ่บมากครับทุกคน หอยลายแกะผัดฉ่า หลายๆท่านก็อยากให้แม่บ้านออกกล้องด้วยนะครับทุกคน <laughs> ก็รอก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า ช่วงนี้ก็ยุ่งๆงานนะก็เลยยังไม่อยากออกกล้อง เดี๋ยวรอ มียอด follow ครบห้าหมื่นคนนะครับทุกคนนะ ก็ พี่น้องท่านใดอยากให้แม่บ้าน ออกกล้องด้วยก็ ติดตามกันแล้วกันนะครับทุกคน ครบห้าหมื่นคนห้าหมื่น follow เข้ากันเข้ากันนะครับผักขากินกับ แกงไตปลา
ผักบุ้งก็อร่อย
อืม
กินตั้งแต่เล็ก ผักบุ้งแกงไตปลา
นั่นแหละได้เป็นยา หวานเป็นลมขมเป็นยา โบราณว่าไว้นะครับทุกคน <laughs>
Yummy!
ไลโปซอฟนะครับน้ำมะพร้าวไลโปซอฟนะครับส่วนปิดท้ายนะครับ หลังจากที่กินแบบเผ็ดๆแซ่บๆจวดๆนะครับแล้วก็กินเยอะนะครับวันนี้นะครับทุกคน
กินไปเยอะ
ก็ ดื่มน้ำมะพร้าวไลโปซอฟนะครับ ลดอาการบวม อืด <laughs> เพราะบางคนอาจจะไม่ทานไม่ชอบทานน้ำมะพร้าวที่เป็นแบบน้ำมะพร้าวเผานะครับหรือว่าน้ำมะพร้าวสดนะครับ ก็ทานแบบน้ำมะพร้าวแบบไลโปซอฟนะครับทุกคนนะก็ เป็นน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็น ธรรมเนียมของ PO เซราะกราวนะครับไม่ใช่แก้วนะครับยกกระดกนะครับก็ ถ้าหากว่าไม่ชอบแบบนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับนะเพราะว่าเราก็เป็นแบบคนบ้านๆนะครับคนเซราะกราวนะครับก็เลย สะดวกที่จะยกกระดกมากกว่านะครับก็ขอโทษขออภัยเนาะบางคนบางท่านอาจจะมองว่าไม่สุภาพเนาะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็
อืม
อร่อยมากนะครับนะก็ขอขอบคุณนะครับนะทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเข้ามาให้กำลังใจนะครับแล้วก็อยู่เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี กันมาหลายปีแล้วนะครับทุกคนนะผมก็ยังไม่ดังสักทีนะ <laughs> ก็ ขอขอบคุณนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะก็ เรื่องพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ คนดูหรือว่าผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับว่าจะให้การสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนนะครับนะเราก็ มีหน้าที่ทำแล้วก็นำเสนอในสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ไปเบียดเบียนหรือว่าไปรบกวนใครนะครับนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ ทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะ นะก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับส่วนท่านใดที่ เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับนะถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับประแดงเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราวด้วยนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับวันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอกล่าวคำว่า จุมกา สวัสดีครับพบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม พบกันพรุ่งนี้นะครับ